ใช่เฮาฮักกัน
กัน แม่น
อยู่ที่ใจของเรา
มึงก็รอ
ฮักกันอยู่ด้วยความ
จะก็เข้าตัง
ยังไงวิดีโอ
เข้าใจกัน
โลกนายวันนี้ยายไว้พรให้ลุงเนอะ
วิดีโอ
มีอย่าง
เข้า
สุขภาพแข็งแรงฮัก
ก็อู้กันหันหน้าเข้าหากันเนี้ย
เข้าเข้าห้องเรียนแล้วนั่งฟังอย่างนี้นะ
เข้าตัง
เออ
ประเพณประเ
เปิดเพลงเปิดเพลง
คนอื่นนะ
Happy Birthday เทียนจะหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy
Birthday Day to you อีกรอบอีกรอบ Happy birthday
to you
เร็วขึ้นเร็วขึ้น Happy birthday
Happy
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
Birthday
Happy birthday to you อ้าว
ลูก
ขอบคุณค่ะ
เอาเป่าเทียนก่อนเร็ว
เป่าเทียนลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
หนึ่งสองสาม
จ้า
อ่าค่ะตา
เป่าไฟดับหรือเป่า
ผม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 เอ้ย
ขอขอให้มีความสุขนะลูกนะ
ขอให้ลูกมีความสุขหน่อย
รักแม่นะคะรักทุกคนเลย
ทุกคนทุกคนมีความสุขด้วย
อ่า
ขอให้ทุกคนมีความ
ค่ะ
มา
สุข
ยกเหล้า